นอน เฮ้ย ว้า
วันเพ็ญ
โอ้โหโหย
วันเพ็ญไอ้ไพวันมาขนาดนี้แล้ว อย่ายอม อย่ายอมมันอ่ะวันเพ็ญสู้
ว้า
เน่เน่เน่
เฮ้ย
เลไลไม่เกี่ยวเลไลไม่เกี่ยว
ไม่ใช่พวกเรา
เลไล
ไอ้หานี่เพลงกินไม่ได้
เลไลมา มากูพร้อมแล้วมา
เลไลเลไลโอ้โห
อ้าว อ้าวเดินอ้าว
ไม่ได้
อ้าวอ้าว
เอาอย่าท้าให้เพื่อนเพื่อนผมนะ
อ้าวไม่อยาก
เลไลนะ
ไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่ายิ้มให้พี่น้อง
ไอ้ไอ้จังไร
ไอ้ผายแปลกกินกันไม่ได้เลย
เอาละเลไลมานี่ลิบหลีแล้วล่ะ
มาแล้วเหรอเพื่อนตัวดี
มา
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
เห็นไหม แก้อะไร ไม่แก้ทำไม
อย่าเสียงดัง
อ๋อ ใช่สิ
ไปนั่ง
อืมแต่งตัวเดี๋ยวนี้
อย่ามาจับ
ใส่ต้มหมต้มหูสร้อยคงสร้อยคอ ชุดเชิ้ตน่ะเปลี่ยนใหม่ตลอดเลยใช่สิ มันรวยนี่
อ้าว
มันไม่เหมือนไอ้ไพวัน ไอ้ไพวันเป็นคนยากคนจน ถึงว่าไปตลาดบ่อยนะโอ่งเต็มบ้านแล้วสิ
อ๋อ ใช่สิ วันเพ็ญเนี่ยมาทำกับข้าวไม่เก่ง เดี๋ยวเนี้ยเลยไปหากินนอกบ้านทำไมก๋วยจั๊บมันติดปากติดคอเลยไงฮะ ระวังนะ
อร่อยดี
ว่าแม่มันน่ะมันจะมาติดคอพี่
อะไร พูดถึงอะไรเนี่ย
ทำไม
พูดถึงอะไร อืม เจอกันแน่
เดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงเหรอขึ้นเสียงเหรอ เก่งนักเหรอ
ร้องบอก กับแม่ตัวดี มาทำอย่างนี้ ได้ยังไง
ฮะเป็นกูกูไม่ยอมเว้ย
มันเหมือนมาจี ตรงกลางหัวใจ ช่างทำกันได้ โฉมชิน
พูดอะไรเนี่ย
มาแต่งตัวเก๋ทำสวยโก้ คงมารอ ไอโอ ลูกตาอิน ใช่ไหม
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เปลี่ยนเรื่องเหรอ
เฮ้ย ไอโอของกูได้ผลป่ะ
เออเดี๋ยวมึงดูก๋วยจั๊บกู
เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยเธอแอบไปด้วยกันมาใช่ไหมฮะ
ของมึงอยู่ข้างล่างเนี่ย มึงเคลียร์ข้างล่างก่อน
จะถามจะถาม
สารแหน่ขึ้นมาข้างบน มึงเนี่ยฮะ
เที่ยวเอาความหล่อมาบริจาคช่างหลายรักโลเล
ไม่ต้องมาถูกตัว
พ่อเทพพ่อบุญ
กูว่ามึง
พ่อเทพพ่อบุตรสุดเท่
เออต้องตก
ช่างร้อยเล่เล่นลิ้น มายืนชะเง้อคอแงน คงมารอนางเจนลูกจริง รอมันใช่ไหม ไม้ไหนเดี๋ยวเอาไม้มา
เอาอะไรวันเพ็ญ
เอาไม้จะไม้อะไร
ได้
รับรางวัลครับ
ฟาดให้หัวแตกเลยวันเพ็ญเอามาดิ
แขนลูกจีนได้
มึงเอามาดิ
อ้า
อุ้ยแล้วเกี่ยวเฮียอะไรกับกูล่ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เดี๋ยวมึงเจอกู
อย่ามาป้วนเปี้ยนได้ไหม
นี่นี่ไม่พอใจนี่เอาดิ
มึงจะลงไปทำไม
เอาดิ
ไม่อยากอยู่ใกล้
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
มาหาแม่
กูว่ามึงควรไปหาหมอพร้อมไอ้แน็กนะ
ขอบคุณโอ้ด้วย
ขอบคุณครับ คุณแม่ครับ
จริงไอ้โน่กูว่ามึงหนักกว่ามัน
แม่หนู ขอบคุณนะคะ
แย่งแม่กันแล้ว
มันกอดไปทั่วไอ้เนี่ย
ไม่ต้องขึ้นมานะ อย่าเห็นว่าขึ้นมานะ
วันเพ็ญเอารับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โยนให้นางเอก
มึงก็หยนไม่ดูเขาเลย
ขโมยครับขโมย
ไปแล้วกรรมการ
กรรมการ ขอโทษจ้ะ
อ๋อ บอกกันบ้างก็ได้แม่ ฉันตกกระใจ
ไม่ยิ้มเลย
มาเนี่ย
แม่ แม่ก็
ถือทำไม
ทำไม
ถือทำไม วางเลย
ไม่วางหรอก ขึ้นมา เก่งนักเหรอ ไปไหนมา อ๋อ มันวันออกจากบ้าน เป็นแบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ก๋วยจั๊บ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอเนี่ย
ตีอย่างลูก
อ้าวโอยจะไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่งกูไม่อยากยุ่ง
ของใครอ่ะ
ของใครก็ไม่รู้
ของหนู
ของพระเอก
ไม่รู้เหมารวมหมด
โอ้โห ชีวิตจริงเลยเนี่ย
บอกมานะ
สามหมื่นนั่นน่ะ
แหมอีเจ๋นลูกจีนมันเป็นใครทำไมก๋วยจั๊บมันอร่อยหรือไงฮะ แม่มันชื่อจิ๋มนะสงสัยล่ำลือ มันสวยกว่าวันเพ็ญตรงไหนพูดมาสิวันเพ็ญน่ะตาโตหุ่นก็ดีหน้าตาก็น่ารักขาวก็ขาวแบบเนี้ยเด็กก็เด็กพี่ยังไม่พอใจ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
อีกเหรอ
โอ้ย โอ้ย อีคนที่พูดก็พูด อีไม่พูดก็ไม่พูดมานั่ง
มันเรื่องอะไรของเขาเล่า
เออเอ้ ยฝากผลงานเพลงหน่อย มีเพลงอะไรบ้างอ่ะฝากผลงาน
ก็ไม่มีบทให้หนูพูดเลย
อ่ะพูดเลยพูดเลยพูดเลยฝากผลงาน
นี่
พูดได้แล้วใช่ไหมคะ
เพลงเลยค่ะ ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะตามสบายใจ
สวัสดีนะคะ แฟนเพลง
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
เอ่อแฟน
เบาเบา
เพื่อนผม
ลิเกนะคะ
เบา
ครับ
คณะ
เบา
เพื่อนกันเพื่อนกัน
มึง
ซุปเปอร์นะคะ
ไอโน่ถอยไอโน่ถอยไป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 ไกลสุดตีนมึงอะไป
นี่ไอ้เมิร์ฟพี่แนนอยู่ข้างๆนะ
วันนี้หลายๆต้อง
เอาขอเวลาสักครู่นะครับ รถคอระฆังชาวเชิญ1527 นะครับ ขยับรถให้ด้วยครับ
ไม่ต้องขยับรถกูเองอะรถใครวะ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากผลงานหน่อยเพื่อน
อ่าค่ะ หนูชื่อเลไลไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ พี่แน็กพี่โนนะคะ ที่ให้โอกาสเลไลได้ขึ้นมาบนเวทีนี้นะคะ ตื่นเต้นมากๆ หนูเองเป็นศิลปินนะคะ ชื่อว่าเรไลไลฟ์สด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมาก เพราะว่ายังไม่ได้มีเพลงดังนะคะ ก็จะเป็นเจ้าแม่ไลฟ์สดซะมากกว่า เพราะว่าจะมีดังมาจากไลฟ์สดนะคะ ก็จะไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณคณะลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักมาก ๆ แล้วก็แม่ยกพ่อยกทุกท่านเลยนะคะต้อง
ยินดีครับ
ใช่ค่ะยังไงหนูก็ฝากนะคะ
ยินดีมาก ๆเลยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอยากมาเล่นอีกนะคะ เมื่อกี้หนูร้องพอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้หนูก็
ไม่เคยร้องลิเกมาก่อนนี่ขยันมาก
ไม่เคยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้หนูไม่สบายเสียงแหบวันนี้เลยค่ะ จริงๆ อยากลองให้ได้ดีกว่านี้นะคะ ยังไงหนูฝากเนื้อฝากตัวไว้มาขึ้นใหม่ได้ไหมคะ
จากแม่แม่พี่พี่
แม่ๆนะคะหนู
ลิเกครับ
ไว้หนูมาขึ้นใหม่นะคะขอบคุณ
โอ้โหสุดยอดแล้ว
มาขึ้นบ่อยๆผมก็ไม่ว่าครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะขอบคุณ
พี่แนนนั่งดูอยู่นะ
ผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมเชียงรายกรุงเทพ แล้วก็อีกหลายคนนะคะที่เอ่อมาไลน์ออนไลน์มาให้หนูวันนี้ แล้วก็ทุกๆพวงเลยต้องขอบคุณมาก
ครับ
ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดพี่พี่พี่อะไรถนัดเพลงแนวไหนมากที่สุด?